รีบหนีแล้วโคโนไม่โดนใครเลยโดนกอบโคโนกลับไปก็บินวันโอ้ my god ล้วงไปดอมเมเซอร์ด้านหลังแล้วขาตันเทซื่อมาปุ้มฟิงเกอร์คอมโบด้วยอ่ะแต่ด้านบูมเกือบตายก็ปิดลับเอ็กโคสแลมพร้อมกับทางด้านมอลติเบอร์คิสโปโปคอมโบจากทีมนิกมาครับผม โอเคครับ เข้ามาสู่คู่ที่ สาม ของรอบแบ่งกลุ่มวันที่ หนึ่ง ใน Singapore Major นะ ในคู่ระหว่างทีม Liquid พบกับ Quincy Crew Liquid จากโซนยุโรปกับ Quincy Crew จากโซนอเมริกา ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เหมือน Quincy Crew จะชอบหยิบ Death Prophet First Phase มากเลยนะ ว้าว Sven อย่างนั้นเหรอ ทำไมต้องเป็น Sven จังหวะ creep ได้ครับตอนนี้ creep แทงป้อมให้อยู่ไอชาร์ดเปิดไป tag team คอนสันลอยมาโฟกัสที่ด้านเนเจอร์โปรเฟตเลลิส มีแฟรี่ไฟแล้วแต่ก็ไม่รอดอยู่ดี นะโอเค อุตส่าห์เล่น play safe แล้วครับ แต่สุดท้ายแล้วเลนสามก็มาหาคุณถึงในป้อม และทีม Liquid ที่มันซึ่งเป็นทีมที่ขึ้นชื่อเรื่อง stack ก็ stack ให้ miCKe ฟาร์มตรงนี้ปัก ward Quincy ก็มาดักอยู่แล้วนะเขารู้อยู่แล้ว Liquid มันชอบเอาเดอะได เพื่อ stack creep กระทืบใส่เซเวนเซเวนโดนไปหนึ่งชุดเตะหิน slow เรียบร้อยครับผม และยาวาปามีดมาลาสได้อินเสเนียไปด้วย และขโมย stack อ่ะ move ที่ดีของควินซี่คือเขามาวอร์ดในป่า แล้วเขารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยว Liquid ต้อง stack เพื่อเซเวน Boxi พยายามจะมาแย่ง พยายามจะมา contest สู้ ตรงนี้เจอแรมนั้นดูดสโนว์วอลซื้อเวลาเอาไว้แล้ว qojqva ไม่มีดูด damage ครับติด cooldown อยู่ Taiga กาไม่ได้พอสก่อนเพื่อโซน แต่สุดท้ายมีดมันลาสจากยาวาอีกหนึ่งดอกครับผมป่ามีดสองครั้งได้สอง kill qojqva ดูด damage เอส วี จี เอส วี จี ดูดไปเต็มข้อตรงนี้ solo kill จาก qojqva เหมือนกัน เจอควินคอน stun ยัดควินก็พุ่งออกไม่มีปัญหา เปิดก๊อตเปิด tag team ยัดเมเดเลียนเอาโลชาละควินซี่ยังคงปักวอร์ดอยู่ครับและเช็ควอร์ดอยู่ยังไม่รู้ตัวควินปาแรมนั้นมาเช็ครู้แล้วครับ Liquid เอาโรอยู่ต้องซื้อเวลาก่อน รอให้เซเวนก๊อตหมดแล้วค่อยสู้ แต่ถ้าไปโฟกัสเซเวนมากอินิกมาก็จะโดดมา black hole สุดท้ายแล้วเสียโรชาด เป็นโปรสันเปิดก่อนนะจังหวะที่อินเสเนียจะแก้วอร์ดครับผมตรงนี้ จับได้เอ้า ที พี หมดเลย อูตัดหนึ่งคน ได้แค่ไมเดนซับห้า เปิดวอร์ดและ smoke หลุดแล้วตอนนี้เจอ เอส พี จี คนแรก Ice Shard บล็อกทีมตัวเองครับ ต้องเดินอ้อมมา เอส พี จี กด Ghost ซื้อเวลาไว้แล้วพยายามดูดเลือดยังไม่จ่ายผีเพราะรู้ตัวว่ายืนได้ไม่นาน ตายไปถ้าจะสู้ยาวๆต้อง buy นะครับตรงนี้ไทกาแปด stun ยังไม่จ่าย Black Hole สักที ยี่สิบเจ็ด นาทีแล้วก็ยังไม่จ่าย แล้วเมเก้บอกขอค้อนหนึ่งทีตรงนี้มุดขึ้นด้านบนแล้วเมเก้ blink ตามมาพุ่งหนีหนึ่งจังหวะแล้วนั้นดูดก่อนเมเก้บอกขอค้อนลอยไปซิอูเซปเตอร์หลบค้อนโอ้ไม่มีค้อนล้าง buff ครับไม่งั้นอูเซปเตอร์ใช้ไม่ได้แล้วทุบหัวไปเรียบร้อยจัดการควิน เห็นไหม คือความต่างของการไม่มี talent dispel ค้อน stun นี่คือแบบมันต่างมากเลยเว้ย Walrus Punch ตัด บี เค บี ที พี กลับได้หรือเปล่าตรงนี้ ยังกลับได้อยู่ครับด้วย skill ที พี ถึงแม้จะไม่มี buy warp ก็ตาม มาเจอ qojqva ใบ qojqva ตัดก่อนและล่อ Walrus Punch ไปได้ตรงนี้สโนบอลรี damage กด Ghost และก็โดนคอน stun แต่ว่าไม่มีล้าง buff ครับตรงนี้ซับตายคู่ไปเลลิสเข้ามาด้านหลังแล้วใบและสเปาขังทางด้านของเมเก้เมเก้ blink มาแล้วตุบตับตุบตับ ใส่เลลิสเลลิสเปิด บี เค บี วิ่งหนีแต่ว่ามันแค่ตีธรรมดาครับ บี เค บี นี้ไม่ได้ช่วยอะไรครับอินเซเนียโดนไม่ได้ไทส์ไปเก็บ kill ไปได้สอง trade สองตรงนี้ Boxi buy กลับมาแล้ว qojqva จ่าย บี เค บี ไปแล้วโปโลสันจะกลิ้งออกครับเจอเมเก้บล็อกทางเสียสาม โรชานจะมาในหนึ่งนาทีและพวกเขา smoke มา กด Ghost เหรอ เจอคอนล้าง buff แน่แต่สโนบอลหลบทุกอย่างเข้าไปก่อนครับตอนนี้แล้ว Walrus Punch เอส พี จี ไม่ตายดูดเลือดสวน เจอใบเรื่อยๆครับเซเว่นยังไม่ยอมกด บี เค บี ดูดเลือดจน เอส พี จี เลือดจะเต็มแล้วเริ่ม พี เอ โดดมา ตรงนี้ฉันรอมานานอยู่แล้วแต่ว่า blink ขึ้นมารักษา position ก่อนยังไม่ได้จ่าย Black Hole พี เอ จัดการค่ายเสนียไปครับเมเก้ยืนแรกอยู่แต่ว่า Black Hole จาก high ground ไม่ทันได้เตรียมใจครับผมเพราะเมื่อกี้ไทกะมันโดดขึ้นมาที่ด้านบนครับ หลบฉากไฟไปก่อนนะแล้วเรียบร้อย แซ่ฟาดเก็บ kill ไปครับตรงนี้ qojqva double kill แล้วเป็น four man wipe ครับ ควินซี่กด smoke เขามีจิสเขาอยาก fight อยู่แล้ว เฮ้ย Ice Shard ลอยตรงกลางว่ะแต่พุ่งมาเปิด map ครับตรงนี้แล้วเจอเมเคเมเคเปิด บี เค บี ก่อน ยาวาโดดเข้าไปเอาอีเสเนียเจอ Ghost หลบและ Taiga เตรียมตัวสวน ยาวาโดดหนีแต่โดนตัด Aegis แล้วเรียบร้อยครับ Taiga บอกรออยู่แล้วแต่ควินเข้าไปตัด Taiga Taiga กด บี เค บี ไม่สนควินแล้วก็ Black Hole จะไปไหนมานี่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 ดูดเข้ามาดูดเข้ามา เสียเวลา บี เค บี ไปแบบไม่ได้ทำอะไรแต่ว่า พี เอ เองก็ไม่ตายเหมือนกันครับผมได้แค่คุมไฟครับตรงนี้ เซเวนตายไปแล้วเหลือแค่เรเซอร์เรเซอร์เปิด บี เค บี แล้วหนีแล้ว Boxi snowball ล่อความสนใจให้ เอาเอาเตะเขาขึ้นข้างบนเฉยครับ Boxi รอด Taiga ไม่มี Black Hole นะ Taiga โดนที่คนแรกครับกด บี เค บี ออกไปยาวาเกิด บี เค บี แล้วเซเว่นจะเกิดในอีกเจ็ดวินาที เขาจ่าย บี เค บี ไปเพื่อตีบ้านเอาให้จบ mega creep Happy defense ครับตายได้แล้วตอนนี้ถอยคว้าดู damage พี เอ จี แบบเต็มข้อเรียบร้อย พี เอ ตายพลาสมาฟิลเปิด map เอา เอส วี จี เอส วี จี โดนค้อนล้าง buff ตายสอง Liquid นับเวลา Roshan มานะกด smoke มาแต่ปัญหาเลยคือต้องเคลียร์ mega creep เฮ้ยเฮ้ย smoke หลุดครับเจอแล้ว เป็นโปโลสัน Boxi เข้าไปเปิดโปโลสันแล้วดู Taiga ตัวคอเริ่มเปิด บี เค บี สู้กันโปโลสันมี Ghost ครับผมหลบออกไปได้ไหมเจอไอ้ฉาดขัง เสียโปโลสันไปโปโลสันบายมาและ เอส พี จี เปิดผีบวกดูเลือดสู้กับสองตัวคออยู่แล้วดูดิเซเว่นกับเรเซอร์ครับเสียเวลากับเดดโปรเฟตไปเยอะมากๆแล้ว พี เอ รอจังหวะอยู่ครับเมื่อไหร่อีนิมาจะเปิดสักที สอง support ที่ตายบายกลับมาเลลิสเปิด บี เค บี และ Taiga ยังไม่โชว์ Taiga มี Ninja Gear ครับผม สุดท้ายแล้วโปรสันกิ้งมาเจอ Taiga แล้วบีบ Taiga ออกไปครับยัดเอิญใส่ไม่ให้ Taiga blink ได้โปรสันติ้งมา stun ตัดอินเสเนียอินเสเนียขึ้นบ้านไม่ได้เจอมีดตรงนี้อินเสเนียจ่าย ulti ทิ้งก่อนตายมีบายบายกลับมาครับสอง support ของทางด้าน Team Liquid เรเซอร์ตายเรเซอร์ก็บายได้เหมือนกันนะเมเก้ยืนตีสู้ตรงนี้ได้โปรสันมา เรเซอร์บายกลับมาตอนนี้โปรสันไม่มีบายแล้ว จับเดนโปรเฟตอินตัวของ เอส พี จี ได้ เอส พี จี โดนหวดตายอีกหนึ่งคนครับสอง support ที่ buyback มา die back กลับไปนะ Taiga ยังไม่จ่าย Black Hole ยังใจเย็นอยู่ เมเค double damage บวก ดี วาย เขาจะจบเลย เพราะว่าเหลือสามต่อห้าเอาเอาเรื่องนะเนี่ยมี Aegis แต่ว่าใช่ว่า defense บ้านได้นะ เอาละครับเซเว่นเปิดก้อนมา damage พันสองครับผมตรงนี้ เบอร์เลือดเซเว่นได้ก่อนระดับหนึ่ง เซเว่นไม่มีดูดเลือดเลยดิปัญหา มีแค่ talent ดูดเลือดครับผมเจอ พี เอ พี โดนตันหนึ่ง สอง สามเสียจิตอย่างรวดเร็ว มาปุ๊บลุกขึ้นมาแล้ว Black Hole เสิร์ฟให้กับทางด้านยาวายาวาไม่ได้เล่นแต่ยาวามีบาร์อยู่ตรงนี้เลลิสมาแลดบ้านเนี่ยผมฟอร์ติฟายยังทำงานอยู่แล้วไม่เครีบ ที พี กลับมาควายคว้าก็มาเหมือนกันจับการเลลิสได้ไหมเลลิสตายวาร์ปไม่ทันครับตรงนี้แล้วทุกคนต้อง ที พี กลับมากันบ้านครับผมจะเสียฟอร์ติฟายไปแล้วมารอบหน้าก็ได้ครับควินซี่ครู เจอควินครับผม ขาวอร์ดนั้นเลย Black Hole จัดการไปเลยควินไม่มี buy สิบวินาทีครับ แล้วต่อมีให้มี buy ก็ไม่มีตังค์อยู่ดี Boxi เข้ามา เจออารักขาของควินซี่ครูจัดการครับตรงนี้ Aegis Sheet Refresher Shard และ Scepter buff กระจายกันไป Refresher ให้เดดโปรเฟตนะเวลยี่สิบห้าด้วยแล้วเมเคเข้ามา stun สองโอ้โห หวดลายตัวโปโลสัน จะกิ้งหนีครับเจอ miCKe บล็อกทาง Aeon Disk พอกแล้ว เพิ่งแกะมาใช้ พยายามจะซื้อเวลาให้นานที่สุดแล้วเรียบร้อย โดน pick off ไป สอง โปโลสันเป็น Geometric Gift ดึงเพื่อนได้ครับ save เพื่อนได้ตรงนี้ miCKe โชว์เลนแล้วปามีดไปแล้วมี Hex แล้วปามีดติด Bash Abyssal ต่อ Taiga Black Hole สูบสองเลนพยายามวิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีแล้ว Black Hole ตรงนี้ ตัด Aegis ไปได้ครับ Taiga โดนใบและโดนหัวรัวๆไม่ไม่มี Refresher ให้ใช้ด้วยนะ Taiga บายกลับมาก่อนตรงนี้ Frostbite จับ Sven โผล่มา Aeon Disk พ็อกครับผม เอส วี จี ยังมี Ghost อยู่และปามีด ไม่ให้เข้าอินเสเนียกด Ghost หลบอยู่เมื่อกี้ miCKe ตีแรก สาม ทีเท่านั้นครับผม damage หนึ่งพัน จัดการ เอส วี จี ไปและตรงนี้ ยาวาเข้ามาลุกอินเสเนีย ยาวา บี เค บี จะหมดแล้ว โอ้โห miCKe วิ่งโคตรไวจาก Swift Blink Hex และจิ้ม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 จัดการ qojqva ไป miCKe โดน Abyssal ปักและ Taiga Blink Black Hole สามเซตให้เซเวนตีเซตให้เซเวนตีตามต่อด้วย Void Spirit กันจะล้มลงไปครับผมแล้วไปหมดเลยครับสามตัวคอตรงนี้ไปกลับมาเนเจอร์เฟดโปรสันพยายามจะหนีแต่โดนบล็อกทางโปรสันกด Ghost เอาไว้ เลลิส เขาบายมาแล้วทำได้แค่โยน ulti ไปช่วยครับผมแล้วทางด้านของควินซี่ก็บายหมดทุกคนที่บายได้ครับบายห้าคน แล้วควินซี่บายมาหมดแล้วด้วยนะควินซี่จะพลาดไม่ได้นะครับ เข้ามาเปิด Boxi Boxi กด Ghost แต่โดนมุด stun มุด stun เสร็จแล้วโดน Nullify ยัดเข้าไปครับ miCKe เข้ามาซ้อนจังหวะสองล่อ Aeon Disk ของควินได้โปรสันเข้ามาอีกหนึ่งคน disarm miCKe โดยเฉพาะ <laughs> Swift Blink แล้ว พี เอ เข้ามาล้วงครับผมได้ Boxi มาเปิด บี เค บี ไปแล้วนะแต่ฆ่าอิสเนียไม่ได้เพราะมี Ghost อยู่ miCKe บี เค บี เหมือนกันตรงนี้ Aeon Disk ของ เอส วี จี พล็อกไปแล้ว Taiga บอกอีกหนึ่งนาทีเพื่อนๆ Fortify เรามีแล้ว ต้องซื้อเวลาต่อครับ Fortify ทีมมาแล้วแล้ว miCKe โผล่มา stun ฆ่าโปโลสันในชุดเดียวตาย อิสเนีย blink Frostbite จับ พยายามเคลียร์ creep ออก เหลือ สี่ ต่อ ห้า แล้วมีสิทธิ์แพ้นะควินซี่ถ้าเล่นไม่ระวังแต่ว่าชุดเดียวตรงนี้ Hex ว้าว Hex กับบอททอนครับผมเซเว่นล่วงเซเว่นบายกลับมามาเก็บดีวายของตัวเองและฆ่า เอส พี จี ตรงนี้ Freezing Field เวลยี่สิบห้า Crystal Nova damage talent ครับผม และกวาดไป สาม ตัวครับทางด้านของ Liquid ยัง defend บ้านได้ พลังสามัคคีจริงๆ ไม่ยอม พี เอ ที พี หนีมาได้ โอเค แต่เหลือ สองต่อ ห้า ครับ นี่คือปัญหาเลยและ Black Hole สอง Black Hole พร้อมด้วย ปามีดเข้าไป stun มุด stun เติม ซื้อเวลา หนึ่ง นาที ดูจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ เมเก้ตีบ้านแล้วครับ ตอนนี้ต้องหยุด miCKe ให้ได้แล้ว Taiga เข้ามา ฉันรออยู่เวลาเนี้ย Black Hole เรียบร้อย และเป็น Team Liquid ครับผมโดน mega creep จนเหลือแค่ Ancient แต่ยังพลิกกลับมาชนะได้ครับ